สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ระหว่างที่เดินทางแสวงบุญกันไปกับน้องๆกันอรอบนี้ไปกันเพียงห้าคนนะคะ ก็ ไหว้พระทำบุญด้วย แล้วก็เที่ยวพักผ่อนอ เหมือนเราเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเอง ใช้เวลาในการเดินทางไปกลับสามวันนะคะ น้องๆมาจากชลบุรีและก็กรุงเทพมาบ้านมารับพี่รุ่งไปจากพิษณุโลกก็ไปที่จังหวัดน่านนะคะไหว้พระสามวันใช้ใช้เวลา ไม่มากแต่จิตเราเป็นสมาธิ และก็มีความระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้าลูกจะพาไปสถานที่ที่มีพระบรมสารีริกธาตุมีพระเกศาธาตุและรอยพระพุทธบาทด้วยนะคะ ไปสถานที่ทุกแห่ง ก็ไปตามตำรากราบไหว้รอยพระพุทธบาทและพระธาตุของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชัยวัฒน์อาชิโตนะคะ เพราะพระองค์มีความศรัทธา แล้วก็มีความรักในการกราบไหว้รอยพระพุทธบาท แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุก็เลยพาน้องๆไปเสริมบุญบารมี อ่าแล้วก็มีเป็นวันเกิดของน้องเกดด้วย ก็เป็นโชคดีทั้งได้ได้เที่ยวได้พักผ่อน แล้วก็การเสริมดวงเสริมบารมีที่ถูกต้อง ในช่วงระหว่างวันเนี่ยการเดินทางของเราก็จะกราบไหว้ทุกแห่งที่สำคัญที่เราคิดว่าเราสามารถเดินทางได้นะคะ จากอำเภอเมืองน่านค่ะ แล้วก็ไปที่อำเภอปัวอำเภอปัว ท่าวังผา แล้วก็ อำเภอเชียงกลางก็จะมีสถานที่สำคัญมากมายให้เราได้กราบไหว้ แต่ทริปนี้ที่พี่มีความประทับใจมากที่สุด เพราะว่าพระองค์ท่านมาสื่อก่อนที่จะเดินทางนะคะ ว่าให้ไปกราบ ท่านปู่พญาศรีสุวรรณคราชณวัดเบงสกัดนะคะ สถานที่นี้คือไม่ไม่เคยได้อยู่ในหัวสมองเลย แต่รอบนี้มีท่านปู่พญานาคท่านเป็นพระสหายกันนะคะ ท่านฝากว่าให้พาน้องๆไปกราบณสถานที่นี้ วันทุกคนที่ไปก็ได้รับเหมือนได้รับพรและเหมือนท่านรอต้อนรับ ท่านก็ปรากฏให้เห็นด้วยด้วยด้วยกำลังจิตที่เราระลึก พอไปถึงทุกคนก็รู้สึกขนลุก แล้วก็มันเป็นความคุ้นเคยที่แปลกมากนะคะณสถานที่แห่งนี้คือวัดเบงสกัดนะคะ อยู่อยู่กลางอำเภอปัว ถ้าใครที่มีโอกาสไปที่นั่นต้องขอแนะนำว่าการอธิษฐานจิตณสถานที่ตรงนี้ มีความรู้สึกว่าเราเคยผูกพันกับสถานที่มาก่อน ในอดีตชาติเหมือนเราเคยได้ร่วมสร้างบุญณตรงนี้มาก่อน ถ้าเกิดใครเป็นเป็นเช่นเดียวกันมีความรู้สึกว่าตรงไหนที่เราไปแล้วเราจิตเราคุ้นเคย จิตเรามีความสุขและมีความสบาย ลุงแนะนำให้ขอพรณสถานที่นั้นจะสำเร็จได้ง่ายนะคะ นี่เป็นการเพิ่มพลังชีวิตง่ายๆ ที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าท้อแท้ อาจจะรู้สึกว่าสิ้นหวังในหลายๆเรื่อง หลายคนที่มาดูดวงกับพี่นะ ถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกกลั่นแกล้ง หลายๆอย่าง ผิดรับความผิดหวังหลายๆอย่าง ก็อยากจะแนะนำว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบอยู่ณปัจจุบันคือเหตุที่เราสร้างไว้ในอดีตชาตินะคะ เพราะฉะนั้นถึงจะแนะนำทุกๆคนว่าอย่าขาดการสวดมนต์อย่าขาดการปฏิบัติ ถึงแม้เราไม่มีเวลาในการสวดมนต์จะขับรถจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนสามารถภาวนาได้ภาวนาสั้นๆ เมื่อเราภาวนาเสร็จแล้ว อาจจะสัมมาอรหังพุทโธบางคนชอบนะโมพุทธายะ หรืออะไรก็ได้ที่จิตเราชินและจิตเราชอบ ภาวนาไปค่ะนิดหน่อยวันละ สองสาม นาทีก็ได้เมื่อภาวนาเสร็จแล้ว อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัว แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตคือ เราจะไม่จองเวรกันต่อไปแล้ว ตั้งแต่บัดนี้ไปให้ตั้งจิตว่าเราจะสร้างความดี ให้คุณติดตามโมทนาเราได้เสมอ นั่นคือสิ่งที่พี่รุ่งแนะนำนะคะ บุญทำไม่ยากค่ะ บางอย่างไม่ต้องลงทุนด้วยทรัพย์นะคะ ลงทุนแค่กำลังกายกำลังใจแล้วก็ตั้งใจดีๆ เป็นบุญมหาศาลแล้วนะคะ บางคนที่อยากอยากดูดวง อยากรู้ว่าตัวเองมีกรรมอะไรมา อยากรู้ว่าตัวเองต้องแก้ยังไงบ้าง ก็สามารถติดต่อได้ค่ะ แอดไลน์พี่รุ่งได้เลยนะคะ โทรมาปรึกษาก่อน ถ้ายังไม่มีปัจจัย ถ้ายังไม่มีค่าครู รุ่งก็จะแนะนำตามกำลังที่คุณสามารถแก้ดวงให้ตัวเองได้ ถ้าใครที่พร้อมที่จะจ่ายค่าครูที่จะดูอย่างจริงจัง นั่นก็คือเป็นการบูชาครูของพี่เองด้วย การที่เราต้องตั้งค่าครูเพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อก่อนอะรุ่งเคยดูให้คนอื่นๆแล้วที่ ดูด้วยความเมตตา จริงๆรุ่งดูดวงมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ เพียงแต่เราก็ไม่ได้เปิดตัว มาเปิดตัวตอนหลังๆจากที่ครูบาอาจารย์อนุญาตให้เราเปิดตัว เราก็ทำหน้าที่ตรงนี้เหมือนเป็นธรรมทานอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีค่าครูก็จะแนะนำในส่วนที่คุณสามารถทำได้ แต่ใครที่รู้สึกว่ากำหนักมาก อยากจะพลิก อยากจะแก้ จะทำยังไงให้ตรงจุด ปรึกษาได้ก่อนค่ะ แล้วก็คุณมีกำลังแค่ไหน ก็ก็ดูตามนั้น เพราะมันมีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ให้กำลังใจทุกคน โมทนาบุญกับพี่นะคะ สิบแปด แห่งสำหรับ สาม วันที่เดินทางไปในการสร้างกุศล และมีตอนกลางคืนสอนกรรมฐานแนะนำการนั่งสมาธิ แล้วก็ไปกราบพระพุทธองค์ด้วยกันด้วย ทุกๆคนที่ไปไม่ได้เสียเปล่า ไม่ได้ใช้เวลาทิ้งเปล่า เราเสพความสุขจากธรรมชาติด้วย แล้วเราก็ได้บุญด้วยนะคะ อยากแนะนำทุกคนให้มีความพยายาม แล้วขอให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม จากบ่วงมาร จากสิ่งที่ประสบ ในชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ วันนี้เพิ่งมาแนะนำแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ